สวัสดีครับ พบกับเฮียปอ ปอมนัสเช่นเคยนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันอาทิตย์ที่ 13 สิงหา 2566 นะครับ กลับมาพบกันนะครับ วันนี้ครับ เฮียปอครับมีเหมือนเดิมเฮียปอจะคัดให้เด็ดๆเลยครับ 3 คู่ครับ เราไปชม คู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกก็ไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ในเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับ เจอกันไวเลยนะครับบิ๊กแมตช์แต่หัววัน เป็นทางด้านของเชลซีครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับ คู่นี้เลทเปิดมาที่บ้านผลบอลราคาเสมอครับ เราไปดูสถิติกันครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดครับ ก็ลิเวอร์พูลไปเยือนเชลซีครับเสมอลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเจอเชลซีก็เสมอ ไปเยือนเสมอครับ แล้วก็เล่นในบ้านเสมอเสมอครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดคู่นี้นะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ 5 นัดจาก 4 นัดไม่มีการทำสกอร์กันเลยนะครับสำหรับบอลคู่นี้ครับเสมอด้วยสกอร์0-0นะครับ ไม่แน่ครับ มาดู 5 นัดหลังสุดของเชลซีครับ ใน ฟุตบอลอุ่นเครื่องครับ เล่นนัดสุดท้ายครับ เสมอทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ 1-1 แล้วก็ชนะทางด้านของฟูแลม 2-0 แล้วครับ ไปเสมอนิวคาสเซิลครับ 1-1 เล่นในบ้านชนะไบรตันครับ 4-3 ไปทางชนะของแร็กแฮมครับ 5-0 แล้วก็เสมอนิวคาสเซิลครับ 1-1 มาทางด้านลิเวอร์พูลบ้างไงครับ ผลงานครับ5นัดหลังสุดนะครับ อุ่นเครื่องชนะของดาสตัมนะครับ 3-1 แพ้ทางด้านของบาเยิร์น 4-3 ชนะเลสเตอร์ซิตี้ 4-0 ครับ เสมอกอตเทอร์เฟือสครับ 4-4 แล้วก็ชนะคาสลู 4-2 ครับ แล้วก็เสมอเซาท์แฮมป์ตันนะครับ 4-4 นะครับ คู่นี้ครับเพิ่งเจอกันเป็นแมตช์แรกครับ แล้วเจอ กันแต่หัววันเลยครับ เจอกันเลยบิ๊กแมตช์คู่นี้ครับ เลทราคาเปิดเสมอลิเวอร์พูลต่อเสมอนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ทางด้านขุนกำลังเชลซีก็ เต็มปิบเหมือนกันลิเวอร์พูลก็ใช่ย่อยครับ ตัวผู้เล่นครับ ที่เซ็นเข้ามาใหม่ก็ครบเครื่องเหมือนกันครับ คู่นี้มันแน่นอนครับ แต่ราคาเปิดมาเสมอครับ แอดเฮียปอให้นี่เลยครับ เชลซีครับ
บาร์เซโลนาครับ
เล่นในบ้านอุ่นใจได้เลยครับ
ลาลิกาสเปนครับบาร์เซโลนาครับ
ทางเลทเปิดมาเสมอนะครับเชลซี
จะออกไปเยือนเกตาเฟ่ครับ
ได้เลยครับ คู่นี้ในเวลา 4 ทุ่มนะครับ 4ทุ่มครึ่งคู่ที่ 1นะครับ
คู่นี้เป็นยังไงครับราคาบ้านผลบอลเปิดมาที่ ครึ่งควบลูกครับ
เรามาดูคู่ที่ 2ครับ
สำหรับบา
คู่ที่2เป็นบาร์เซโลนาครับเรามาไล่ดูสถิติการพบกันนะครับ สถิติพบกัน5นัดหลังสุดนะครับของบาร์เซโลนาก็บุกไปเสมอเกตาเฟ่ 0-0 เล่นในบ้านชนะเกตาเฟ่ 1-0 ไปเยือนก็เสมอ 0-0 เล่นในบ้าน 2-1 เล่นในบ้าน 5-2 นะครับสถิติก็ เกตาเฟ่เล่นในบ้านก็ยังคงดูดีอยู่นะครับถึงชนะก็ชนะไม่ขาดนะครับ5นัดหลังสุดของเกตาเฟ่ครับ อุ่นเครื่องชนะทางด้านของวิเทสนะครับ จากฮอลแลนด์ไป4-1 แพ้ของกรานาดาครับ 2-1 แล้วก็แพ้ทางล่างของแรง 0-1 ชนะ อินเพอร์เดียนเต้ครับ2-1 ชนะเลกาเนต 1-0 แล้วก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับ3-0 มาดูทางด้านของบาร์เซโลนาครับอุ่นเครื่องเป็นยังไงฟอร์ม จะร้อนแรงขนาดไหนครับนี่ครับอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายชนะทางด้านท็อปนั่นฮอสเปอร์4-2 ชนะเอซีมิลาน 1-0 ชนะเรอัลมาดริดครับ 3-0 แพ้อาร์เซนอล5-3 แล้วก็ชนะทางด้านของวิเซตโกเบครับ0-2 ครับ คู่นี้เป็นไงครับเลทเปิดมาที่ ครึ่งควบลูกครับ ราคาบ้านผลบอลนะครับ แต่เฮียปอเชื่อว่าพรุ่งนี้ครับ ราคาต้องขยับขึ้นแน่นอนครับบาซ่าครับ ต้องขยับขึ้นไปต่อ1ลูกแน่นอนครับ คู่นี้ครับ1เม็ดมีแน่ๆครับยิ่งเปิดหัวด้วยครับ ยังไงก็ต้องอยู่บาร์เซโลนาครับสำหรับคู่นี้ เฮียปอให้บาร์เซโลนาครับคู่นี้ให้ VIP ด้วยครับ 2-0 ครับลุ้นกินเต็มครับผมมาดูคู่ที่3ครับ คู่ที่3เราไปทางด้านของ ลีกฮอลแลนด์นะครับ ลีกฮอลแลนด์นะครับเตะไวนิดนึงครับลีกฮอลแลนด์นะครับ เป็นทางด้านของเฟเยนูดครับ ทางด้านของเฟเยนูดครับ เตะ ในเวลา 19:30 น.ครับฮอลแลนด์ครับเฟเยนูดครับ เปิดบ้านครับเจอกับฟอร์ทูน่าซินต้าครับ เรามาดูสถิติกันครับสำหรับคู่นี้ เป็นทางด้านของเฟเยนูดครับที่ออกไปเยือนชนะ 4-2 เล่นในบ้านเสมอออกไปเยือนชนะแล้วก็เปิดบ้านชนะทั้ง2นัดครับ สำหรับเฟเยนูดสถิติก็ ดูหรูเลยนะครับ มาดูผลงานครับ เป็นยังไงครับเล่นบอลถ้วยไป1แมตช์ครับก็แพ้ทางด้านของ PSV ไอน์โฮเฟนไป0-1นะครับแล้วก็เล่นในบ้านชนะเบนฟิก้า 2-1 ไปเสมอทางด้านบียาร์เรอัลครับ1-1แล้วก็แพ้ฮอฟเฟนไฮม์ครับ4-2ครับเรามาดูทางด้านของฟอร์ทูน่าครับ ชนะของวีวีเวลโลครับชนะเบียช็อตวีเอครับ แล้ว ชนะทางด้านของมีวอครับแล้วก็แพ้ทางด้านของเวียปาเดสครับ นี่ครับ สถิติคู่นี้เป็นไงครับราคาเปิดมาครับเปิดมาที่ลูกครึ่งควบ2ครับราคาคู่นี้ครับ บอกได้เลยครับ2เม็ดมีแน่ๆแล้วยิ่งเล่นในบ้านครับแชมป์เก่าครับ มีแน่นอนครับ 2-0 ครับไปติดตามกันได้เลยนะครับพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวมารายงานผลครับ วันนี้ครับสวัสดีครับ